วันนี้ขออนุญาต นำข่าวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังครับ ข่าวดีๆดังกล่าวก็คือ กล่าวความคืบหน้าของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพ-หนองคายครับ กรุงเทพ-หนองคาย ปรากฏตามรูปภาพนี้นะครับ เราพูดข่าวการบ้านการเมืองชิงดีชิงเด่นกัน มาหลายวันแล้วครับ แต่มาพูดเรื่องดีๆของชาติบ้านเมือง คือ เรื่องรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครไป ถึงจังหวัดหนองคาย เชื่อมไปจีนและไปที่สป.จีน ที่เมืองคุนหมิง เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจการคมนาคม การค้าระหว่างประเทศ การท่องเที่ยวอีกมากมายครับ ระยะทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ช่วงแรกจากกรุงเทพบางซื่อ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นครราชสีมา ระยะทาง สองร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าเก้า กิโลเมตรครับ เวลาเดินทางใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบหก นาที ค่าโดยสาร ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงหนองคายจำนวนระยะทางทั้งหมด หกร้อย หกจุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางจาก สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์บางซื่อนะครับ ไปถึงหนองคาย ใช้เวลา สามชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ค่าโดยสาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ฟังแล้วมีความสุขนะครับ ในขณะที่มีความสุขก็มีความเจ็บใจลึกๆ สมัยรัฐบาลพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย รัฐมนตรีคมนาคมในขณะนั้นคือ พระท่านชัชชาติ ผู้ว่ากทมคนปัจจุบันจะเสนองบประมาณ สองล้านล้านครับ มีตุลาการรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งโง่เง่าเต่าตุ่นแม่ออกความเห็นบนบัลลังก์นอกสำนวน บอกว่า ก่อนที่จะไปทำรถไฟความเร็วสูงนี่ไปทำ ถนนลูกรังให้เป็นลาดยางก่อนหรือไม่ ขายความโง่ ของความไม่รู้ อวิชชาปิดบังจนรถไฟความเร็วสูงของเรา ยังสร้างไม่สำเร็จจนถึงปัจจุบันครับ น่าเสียดาย ประเทศสปป.ลาวเขาสร้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เราเพียงแต่ร่วมมือกับรัฐบาลจีนเชื่อมกับลาวไปถึงคุนหมิง ครับจากหนองคาย เริ่มถ้าเสร็จนะครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อดใจลึกๆหายใจลึกๆไว้นะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ก็จะสำเร็จ โดยการริเริ่มของรัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยแพทองธารชินวัตรครับ จากหนองคายมาถึงอุดรธานีใช้เวลาเพียง สิบเจ็ด นาที จากอุดรธานีมาถึงขอนแก่นใช้ระยะเวลา สามสิบสี่ นาที จากขอนแก่นมานครราชสีมาใช้เวลา หกสิบเอ็ด นาที จากนครราชสีมามาสระบุรีใช้เวลา สี่สิบแปด นาที จากสระบุรีมาอยุธยาใช้เวลา สิบเก้า นาที จากอยุธยาถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรใช้เวลา ยี่สิบเก้า นาทีครับ แหมความฝันนะครับ ความฝันของประเทศไทย ซึ่งความจริงเนี่ยสร้างได้ตั้งนานแล้วล่ะครับ เพราะปัญหาเรื่องการเมือง เพราะการรัฐประหารก่อการกบฏฉุดรั้ง วันนี้จึงขอแสดงความยินดีนะครับ ที่รถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมหานครจะไปถึงหนองคาย เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ร่วมไม้ร่วมมือจะโกรธจะเกลียดจะชังกันยังไง แต่อย่าหยุดยั้งความเจริญของชาติบ้านเมืองเลยครับ รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย เชื่อมเวียงจันทน์เชื่อมคุนหมิงสปจีน ต้องสำเร็จ สำเร็จและสำเร็จปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จึงนำข่าวดีมาเล่าสู่กันฟังครับ